ติดเปล่า สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดี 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 และก็สวัสดี วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้งานด่วนกันอีกหนึ่งคัน ลูกค้าขี่รถมาจากระยอง มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาให้จูนแก้กล่อง fuelpak ให้ใหม่ เนื่องจากลูกค้าบอกว่าใช้ auto tune อยู่มันไม่จบและตามผมอยู่พอดีเขามาเที่ยวเขาเลยขี่มาหา ให้จูนให้ใหม่คันนี้ Super Low Super Low Super Low จูนใหม่จะจบไหมไม่รู้ เดี๋ยว จูนดูแล้วก็ค่อยให้เจ้าของเขาไปลองดูกันนะวัยรุ่นเดี๋ยวค่อยมาถามเจ้าของกันถ่ายรถ
ได้ผมเป็นนะ
วันนี้กับรถ883 LOW อีกหนึ่งคัน คันนี้มาดูกันมามีอะไรให้ดูคันนี้มางานจูนแก้กล่อง fuelpak ใหม่ขี่มาจากระยอง มาดูว่าความพิเศษของมันคืออะไร เดี๋ยวจะให้ดู ดูไส้ท่อ ไส้ท่อแล้วดูท่อล่าง ท่อล่างมีไส้อะไรก็ไม่รู้ แล้วดูท่อบนไส้ไม่เหมือนกันสักท่อจะจูนจบไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยตายแล้วจบไม่จบไม่รู้แต่จะเค้นให้ดีที่สุดอันนี้ท่อไต้หวัน ดูจากภายนอกแล้วยิง rivet มานี่ท่อไต้หวัน ถ้าไม่ใช่เอาของเดิมไปชุบโครเมียมแล้วยิง rivet แล้วยิง rivet กลับนะอันนี้โอ้เห็นท่อแล้วปวดตับเลยเอายังไงก็ลองดูไปไปรุ่น ตอนนี้มาดูค่ากัน นี่ ตอนนี้คันนี้883 Super Low ปี 2020 เดี๋ยวเรามาดูค่ากันตอนนี้ มันต้องกล้อง ตอนนี้รอบอยู่800 700 800อุณหภูมิอยู่105ไฟชาร์จเดินเบาอยู่ 13.3 ไฟชาร์จดีอยู่ไฟชาร์จดีมากในขณะที่รอบแค่700 800หัวฉีดหน้าจ่ายน้ำมันอยู่ 1.6.7.8 หลังก็ 1.6.7.8 ไล่ๆกันไม่หนีกัน5 6 7 หน้า 1 หน้า 6 7 8 หน้า 6 1.6.7.8 หลัง 1.5.6.7 โอ้แทบจะเท่ากันเลย มาดูรอบ 3,000 เราจะมาดูองศาไฟ ขอให้3อย่างมันเท่ากันพอจบ ไฟ8 9 10ประมาณนี้8 9 10 11 12มันจะสวิงกันอยู่แบบนี้แต่ หลักๆคือมันเท่ากันจุดระเบิดเท่ากันเผาไหม้หมดจดแน่นอน คราวนี้ O2 หน้า O2 หน้าหลังก็จะต้องเท่ากันน้ำมันเท่าไฟเท่า O2 เท่าจบ เห็นไหมหน้า 0.9 หลัง 0.8 เหมือนกันหมดที่ผมจูน มันจะต้องอยู่ระดับนี้ รถถึงจะ balance โอ้เดินเบาหล่อๆเลยเดินเบา700 800คราวนี้ผมจะบอกว่าทุกอย่างมาหมดแล้วที่ดูจากกราฟทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ คันนี้อาจจะมี บางอย่างนิดหน่อยเนื่องจากที่ให้ดูไปเมื่อกี้ว่า ท่อตัวนี้มันเป็นท่อไต้หวันจะท่อไต้หวันท่อแท้ไม่ใช่ประเด็น แต่ไส้ท่อที่ดูกันไปว่าไส้ท่อเขาใส่ไส้อะไรมาก็ไม่รู้ไม่ใช่ไส้เดิมไส้ก็ไปเหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่รู้ไส้อะไรไม่รู้แต่ผมพยายาม จูนพยายามแก้ให้มันลงตัวกับไอ้ไส้ตัวเนี้ยแต่ ผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เจ้าของยังไม่มาเจ้าของไปเดินไปกินข้าวอยู่ อาจจะมีตดบ้าง เล็กน้อยในขณะที่ซัดมายาวๆซัดมาหนักๆแล้วยกคันเร่ง อาจจะมีตดบ้างแน่นอนเพราะว่าไส้ท่อมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นไส้ท่อเดิมบอกเลยไม่มีตดตักแอะแน่นอนแต่ด้วยความที่ว่าไส้ท่อเขา ไม่เหมือนกันมันอาจจะมีตดบ้างแต่สมรรถนะ การขับขี่ performance ความ smooth ผมคิดว่าสูตรผมไม่น่าพลาดน่าจะนิ่งเนียนแน่นอนเดี๋ยวรอเจ้าของเขากินข้าวเสร็จ แล้วให้เขาไปลองดูกันอีกทีนึงว่า มันจะวิ่งดีขึ้นไหมมันจะคุ้มค่า กับการที่ขี่รถมาจากระยองมาหาผมที่ลำลูกกาปทุมไหมเดี๋ยวเรา ให้เจ้าของเขาไปลองกันนะไปรุ่น เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ของพี่อ่ะผมบอกเลยคันนี้วิ่งหูดับตับไหมตอนนี้วิ่งหูดับตับไหมแน่นอนดีกว่าตอนมาจากระยองเยอะ
โอ้ย
วิ่งเนียน smooth แน่นอน
พี่ 40แต่เกียร์สองไม่ได้อะ
แต่ อาจจะมีตดบ้างแน่นอนบอกเลยรับประกันอาจจะมีได้ยินเสียงตดปั้งบ้างเพราะว่าไส้ท่อมันไม่เหมือนกันทักท่อเลย ตอนนี้เพราะว่ากล่องอ่ะล้างให้หมดเรียบร้อยเนื่องจากของเดิมมาจูนมาเต็มกราฟเลย มันก็เลย เหมือนกับว่ากราฟมันเยอะไปอ่ะมันก็เลยเหมือนมึนๆ
เขาจูนเจ้าน่าจะเจ้าของเก่าเขาน่าจะจูนมาแต่ว่าเขาบอกว่าใส่ออโต้มาหรือยังไง
ไม่ใช่ครับเขาเล่นอะไรมาก็ไม่รู้
แสดงว่าไม่จูนเอง
ใช่ไม่ใช่ออโต้เขาเล่นอะไรมาก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไอ้นั่นให้เรียบร้อยแล้ว ลองให้เรียบร้อย ใน test มา
โอ้วิ่งดีกว่าเดิมเยอะครับ smooth
มีตดไหม
มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อยพอรับได้ไม่ได้
เพราะอย่างที่ผมบอกอะไส้ท่อพี่มันเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้รับได้ไม่มีปัญหา
ถ้าพี่ให้ดีไปหาไส้ท่อเดิม แท้ใส่แล้วเสียงจะดีกว่าท่อแท้ใส่ไส้แท้ ท่อไต้หวันใส่ไส้ท่อของแท้เสียงดีกว่า
อืม
แล้วไปขี่แล้วเป็นไงมั่ง
smooth ครับ torque หัวเกียร์ไม่มี drop เวลากระแทกคือมาแล้วขี่ smooth ไม่มีก็อึกอักเหมือนรอบแรก เนียนเนียนเนียนครับเนียน
ออกตัวตัดไหม
ออกตัวไม่ตัดครับ
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อย
กระแทกคันเร่งส่งวอดวูบรอสะดุดสะอึกไหม
ไม่มีรอกระแทกมา
ยกคันเร่งมีตดนิดนึงอย่างที่ผมบอก
อันนั้นรับได้ครับอันนั้น
ก็ไม่ได้บ่อยไม่ได้แบบเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ โอเค
ว่าโอ้วิ่งไม่ตัดสับเกียร์ไม่ห้อยกระแทกคันเร่งส่งไม่วอดไม่วูบไม่รอ
โอ้ torque หนัก torque หนัก torque
torque มาแน่นอน
หัวเกียร์หนัก
dyno ไม่ต้องถามว่า dyno ต้องขึ้นไหมมันจริงมันต้องขึ้นแหละแต่ในเมื่อรถมันวิ่งดีขึ้นน่ะทุกอย่างมันมาหมดแน่นอน
มันก็ ใช่ใช่
แล้ว คิดว่า
จบ
เป็นจังได
จบครับจบ
อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากระยองครับมาบตาพุด
ขี่มาจากระยองวันนี้วันอาทิตย์ แล้วอันนี้กลับที่ไหนครับเนี่ย
กลับระยองครับ
กลับระยองเลย
ครับผม
มาจูนรถเฉยๆเนี่ยกลับระยองเลย
ครับ
ของเก่ากับของใหม่แตกต่างกันเยอะไหม
หนังคนละม้วน หนังคนละม้วน
พูดเล่นไปแล้วต้องมีอะไรต้องคิดว่ามีอะไรต้องแก้ไหม
ไม่ครับไม่มีเนียนเนียน
แล้วคิดไงมาหาผมเนี่ย
ติดตามทาง TikTok มาก็เห็นจบทุกคันครับ
โอ้ดีพี่ FC ทาง TikTok มาแล้วหนึ่งคน
เพราะว่าก็โอเคครับเพราะว่าเห็นรถทุกคันจบอะมันก็รถผมก็ต้องจบ ทุกคันจบแล้วผมก็ต้องจบ
ผมไม่รู้ว่าผมก็มีหน้าที่ทำให้มันออกมาให้ได้ดีที่สุดให้ได้อะแค่นั้นแหละจบไม่จบ ไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วอยู่ที่พี่
ใช่ เจ้าของ
กับรถกับถนนจริงแล้วว่าเจ้าของขี่เองบนถนนจริงๆสไตล์การขับขี่ตัวเอง มันตอบโจทย์ไหม
ถือว่าดีดีเลยครับก็คือ smooth สับเกียร์ไม่มีกระอึกกระอักมันเนียนเวลาเราขี่เกียร์สูงในรอบที่ต่ำบางครั้งมันสะดุด แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่สะดุด มันไม่สะดุดหรอก
ก็คือขี่เกียร์สูงในรอบต่ำมันเลี้ยงไปได้
ใช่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 ครับ
พอเวลาเลี้ยงเกียร์สูงในรอบต่ำอยู่ปั๊บจะส่ง
ใช่ใช่
ต่อเลยไหม
ต่อ
ไม่ต้อง change เกียร์รอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าในรอบที่เหมาะสมและเกียร์ มันจะไม่ต้องรอ
ไม่มีอะไรต้องแก้เลยแน่นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ นอกจากคิดถึงแล้วเดี๋ยวจะมาหาใหม่
เอาหน้าสงสัยคันหน้าต้องแกล้งจูนมั่วๆให้กลับแก้ไปแก้มาบ้างดีกว่า
<laughs> แกมาไม่ไหว
เอาแบบกักๆให้เขากลับไประยองแล้วกลับมาใหม่
<laughs> ต้องถามเพื่อนก่อนว่าจะมาส่งอีกหรือเปล่า
แน่นะเอาตัวนะพี่อยู่ระยองนะผมอยู่ลำลูกกานะ
ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ครับแต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวอาจจะมา ลำลูกกาแค่ปากซอย
ลองหมดทุกเกียร์ไหมเมื่อกี้
มันไม่ทุกเกือบไม่ทุกเกียร์แต่ผมรู้ feeling
แต่ต้องออกไปปากซอยบ่อยนะน้ำมันแพง
<laughs> อ๋อก็ที่ไปล้มมาแล้วขัดไงเดี๋ยวกลับไปขัดใหม่
ถ้าจบแน่นะ
จบครับผม
ถ้าจบก็ขอให้ขับขี่ด้วยความสนุกขับขี่ปลอดภัย
ครับผม
ขี่เร็วไม่ใช่ฮีโร่
ถึงบ้านอะฮีโร่
ใช่ครับ
ถึงบ้านฮีโร่
ใช่ เร็วอย่าไปขี่เร็วนะไม่ดีขี่เร็วคนมองไม่ทัน เฮ้ยรถอะไรวะเอ้าหาเฮ้ยไปแล้วยาง
<laughs> ทีเนี้ยมันขี่แบบช้าแล้ว smooth ได้ไง
เอาก่อนขี่ไม่ได้เหรอ
ผม ขี่ยากขี่ยาก
ก่อนขี่ไม่ได้เลยเหรอ
ขี่เหนื่อยมากครับขี่เหนื่อย
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับขับขี่ปลอดภัยครับ
จ่ายเงินก่อนครับค่อยกลับ